I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เบนดอตปีในวัย 17 ปีกลายเป็นผู้เล่นล่าสุดนะครับของทีมลิเวอร์พูลของพวกเราที่มีการบาดเจ็บและต้องถอนตัวออกจากทีมชาติสกอตแลนด์ชุดU21 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมศาสตร์เฮ็ดเวียกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องตามการรายงานจากสกอตแลนด์เนชั่นแนลทีมระบุว่าเบนดอตนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ทีมชาติสกอตแลนด์พบกับทีมชาติฮังการีชุดU21 ปีแต่ได้ลงเล่น ไปเพียงแค่ 62 นาทีเจ้าตัวก็ต้องถูกถอดออกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับและจนถึงณตอนนี้ยังไม่มีการรายงานเพิ่มเติมว่าอาการบาดเจ็บนั้นเป็นลักษณะไหนนะครับอุ้ยเอาอีกแล้วเฮ็ดเวียกกูอีกแล้วทีมศาสตร์สกอตแลนด์เอาไป2คนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเบนดอตแล้วก็ทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันนะครับเดี๋ยวมึงสิเศร้าเตะจักเถื่อเนี่ย ยังกู้ควรเล่นให้กับทีมชาติแกราโซเกตโดดป้องเฮนโด แกราโซเกตนะครับนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษออกมาปกป้องจอร์แดนแฮนเดอร์สันหลังถูกแฟนบอลชาติของตัวเองโฮใส่ในเกมอุ่นเครื่องพบกับออสเตรเลียที่ผ่านมานะครับ คนอื่นอาจไม่เห็นด้วยกับท่าทีที่แสดงออกมาของจอร์แดนเฮนสันแต่ผมก็ไม่คิดว่านั่นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมไม่เลือกเขาและนั่นก็ไม่ใช่สาเหตุที่เขาต้องโดนโฮอีกด้วยคาเรโซเกตกล่าวท่านี้คาดการณ์กันว่าสาเหตุที่เฮนโดโดนโฮเพราะเรื่องที่เขาเคยออกมาสนับสนุนกลุ่มทางเพศอีกทางเลือกแต่ดันทรยศด้วยคำพูดของตัวเองด้วยการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นประเทศที่ปิดกั้นเรื่องเหล่านี้รวมถึงการที่แฟนๆมองว่าลีกซาอุเป็นลีกที่มีระดับต่ำกว่าดังนั้นเฮนโดก็ไม่คู่ควรกับการถูกเรียกตัวติดทีมชาติ แอนดี้โรเบอร์สันบาดเจ็บแต่ยังมีคอสตาสซามิกาส จากผลงานที่ผ่านมานะครับในนามทีมชาติกรีซคอสตาสซามิกาสซึ่งลงเล่นให้กับทีมชาติกรีซ2เกมล่าสุดดูเหมือนว่าจะทำได้ดีเลยทีเดียว โดยแฟนบอลก็คงจะรู้นะครับเราจะต้องเสียแอนดี้โรเบอร์สันจากอาการบาดเจ็บไหล่หลุดจากเกมทีมชาติสกอตแลนด์อาจจะกินเวลานานพอสมควรนะครับโดยอาจจะต้องพักถึง 4-5 หรือ 6 หรืออาจจะเป็น 8 สัปดาห์เลยทีเดียว โดยถ้าหากคอสตาสซามิกาสนะครับรู้สึกไม่พอใจกับการ ขาดเวลาในการลงสนามที่ผ่านมา และต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของโรเบอร์สันมาตลอดแต่ตอนนี้คงเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาแล้วที่จะแสดงให้ผู้จัดการทีมได้เห็นว่าเขาสามารถไว้วางใจได้ เป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ต่อจากนี้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง สมิกานะครับยังคงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่มีความสามารถนะครับแต่ด้วยการขาดเวลาลงเล่นที่มากพอนั้นน่าจะทำให้จังหวะการเล่นทุกอย่างของเขาเริ่มจางหายไปและนี่คือโอกาสที่ดีแล้วและโอกาสที่สำคัญที่เขาจะต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้ ต้องทำให้ดีนะจ๊ะไม่งั้นหลุดยาวๆ ฟีเวอร์จัดบอดี้การ์ดนะครับเล่าถึงความฮอตของโมซาลาห์บอดี้การ์ดเล่าความฮอต คาริมอับดูนะฮะหนึ่งในทีมองครักษ์ของโมเมดซาลาห์บอกเล่าถึงความนิยมชมชอบในตัวของซาลาห์พร้อมบอกว่าตนต้องทำการตรวจของขวัญทุกอย่างที่แฟนๆมอบให้กับดาวเตะทีมชาติอียิปต์ คาริมอับดูนะครับหนึ่งในทีมบอดี้การ์ดของโมเมดซาลาห์ปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลบอกว่ากระแสสังคมนิยมในตัวของซาลาห์มันมีสูงมากๆอย่างเช่นครั้งหนึ่งเคยมีคน 20,000 คนมารวมตัวกันอยู่ที่หน้าบ้านของซาลาห์ภายหลังมีการโพสต์ข้อมูลที่อยู่ของเขาได้ไม่นาน ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาซาลาห์คือหนึ่งในนักเตะที่ดังที่สุดของโลกในวงการฟุตบอลจากการที่เขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมและกับทีมชาติอียิปต์เขาก็นับเป็นขวัญใจเบอร์หนึ่งของประเทศเลยก็ว่าได้อับดูเปิดเผยว่า อารมณ์มันก็เหมือนกับว่าไม่มีใครควรที่จะเห็นเขา ไม่อย่างนั้นมันก็จะเกิดความโกลาหลได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไปสวดมนต์ที่มัสยิดและคนก็ฮือฮากัน มันไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเขาอาศัยอยู่ที่ไหนตอนนั้นมันดึกแล้วแต่มีบางคนที่ไล่ตามเขาสุดท้ายคนคนหนึ่งก็แอบตามเขามาก็ไปโพสต์ในกลุ่ม WhatsApp ว่าโมซาลาห์อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่นี้ที่นั้นนะ ตอนนั้นผมก็ติดตามเขาอยู่แต่แล้วก็มีคนถึง 20,000 คนโผล่มาที่บ้านของซาลาห์หลังจากนั้นแค่5 นาทีเท่านั้นโดยทั้งที่ 20,000 คนนั้นก็เป็นคนอาศัยอยู่ในแถวนั้นทั้งหมดขณะเดียวกันก็มีบางคนและอีกบางกลุ่มก็ได้ยินเรื่องนี้ผ่านทางโลกโซเชียลมีเดีย และกับในทีวีแล้วก็ขับรถตรงมายังที่บ้านของซาลาห์ ตอนที่เขาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นช่วงเวลาที่เพี้ยนมากที่สุดเพราะผมควรที่จะต้องอยู่กับเขาแต่เขาก็ได้พักเพิ่มมันเป็นวันอีดเป็นวันหยุดของเราและเขาก็กลับไปที่บ้านเกิดของเขา มันเป็นช่วงเทศกาลที่มีคนหลายพันคนมารวมอยู่กันตามท้องถนนเพราะวันอีดในอียิปต์นะถ้าเปรียบเทียบไปแล้วก็เหมือนกับเทศกาลคริสต์มาสของที่นั่นนั่นแหละตอนที่เขากลับไปยังบ้านเกิดเขาก็ควรที่จะไปสวดมนต์บนท้องถนนร่วมกับทุกคน ร่วมกับเพื่อนในวัยเด็กของเขาแต่เขาเพิ่งได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาและทุกคนก็กรูกันเข้ามาเพราะอยากถ่ายรูปกับซาร่าอยากฉลองกับซาร่าสื่ออียิปต์ทุกเจ้าทีวีหนังสือพิมพ์กล้องต่างเข้ามารุมล้อมซาร่ามันเหมือนกับเป็นนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลโลกเลยยังไงอย่างนั้นพวกเขาต่างก็ออกไปออกกันอยู่หน้าบ้านของซาร่าตอนนั้นผมอยู่ที่โรงแรมร่วมกับทีมชาติอียิปต์ส่วนซาร่าควรที่ได้กลับมารวมตัวกับทีมได้แล้วหลังจากได้ไปพัก2 วันแต่กลับกลายเป็นว่าจู่ๆเขาก็ต้องติดอยู่ในบ้านและไม่สามารถเปิดประตูได้ด้วยซ้ำทีมงานพยายามที่จะแอบเขาพาออกจากทางด้านประตูหลังแต่ก็ทำไม่สำเร็จ องครักษ์ของซาร่าบอกด้วยนะครับว่าตนต้องทำการตรวจสิ่งของทุกอย่างที่แฟนๆมอบให้กับซาร่า เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีของอันตรายส่งมา มันต้องมีการตรวจของขวัญทุกชิ้นที่จริงเราก็ไม่อยากรับของขวัญจากคนอื่นด้วยซ้ำบางครั้งถ้าหากมีการให้ของขวัญแล้วผมก็ต้องทำการตรวจให้ละเอียดคุณไม่มีวันรู้หรอกว่าของขวัญนั้นจะเป็นอะไรมันอาจจะทำให้ซาร่าป่วยหรืออาจจะถึงขั้นฆ่าซาร่าเลยก็ได้อับดูเสริมว่าซาร่าช่วยเหลือชุมชนอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาซาร่าให้ความช่วยเหลือกับชุมชนเขาจ่ายเงินหลายล้านเพื่อช่วยคนที่ป่วยเขาซื้อรถพยาบาลให้หลายเมืองอีกด้วยเขาช่วยคนที่ขาดเงินให้ได้แต่งงานตามที่ต้องการและถ้ามีใครที่ต้องการผ่าตัดมีปัญหาหรือมีค่าใช้จ่ายก้อนโตแล้วล่ะเขาก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะฮะ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 17 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.